ค่ะ Sps014 นะคะ ตอนนี้ถึงแถวที่ห้าแล้วนะคะ เชื่อมต่อแถวที่ห้าก่อนนะคะ จากตัวสุดท้ายนะคะ โซ่ห้า เชื่อมต่อค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนห่วงมา ค่ะ จะต่องานแถวที่หกนะคะ ขึ้นเป็นโซ่สาม ถักหลักที่สอง ขั้นด้วยโซ่สองนะคะ แล้วก็ขึ้นหลักที่สาม หลักที่สี่ โซ่สามค่ะ X ที่กลางห่วง โซ่สาม แล้วก็ขึ้นตัวที่สองนะคะ ค่ะ ตัวขั้นลายตัวที่สองนะคะ ค่ะ โซ่สาม เสร็จแล้วก็ X ที่กลางห่วง เสร็จแล้วก็โซ่สามขึ้นหลักค่ะ ลายก็จะวนซ้ำแบบเดียวกันนะคะ ไปตัวที่สี่นะคะ โซ่สาม X ลงที่กลางห่วง โซ่สาม เสร็จแล้วก็ขึ้นตัวขั้นลาย ตัวขั้นลายก็จะขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ตามด้วยหลักที่สาม หลักที่สี่ ไปที่ตัวที่ห้านะคะ โซ่สาม แล้วก็ X ค่ะ โซ่สาม เสร็จแล้วก็ขึ้นตัวขั้นลาย สอง สี่ หก ค่ะ แถวที่หกนะคะ แบบนี้ วนรอบงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อแถวที่เจ็ดนะคะ ค่ะ วนจนรอบงานเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่สาม เชื่อมกับจุดเริ่มต้นงาน ค่ะ แล้วเลื่อนห่วงมาที่ช่องกลางของตัวขั้นลายนะคะ ต่องานแถวที่เจ็ดค่ะ ขึ้นตัวขั้นลาย โซ่สาม แล้วก็ถักหลักที่สองค่ะ ขั้นด้วยโซ่สอง ตามด้วยหลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วโซ่หกไปที่ขั้นลายตัวต่อไปนะคะ โซ่หกค่ะ แล้วก็ขึ้นขั้นลายตัวที่สอง ค่ะ แล้วก็จะไปตัวที่สามนะคะ โซ่หกเหมือนเดิม แล้วก็ขึ้นขั้นลายตัวที่สาม โซ่หก แล้วก็ไปตัวที่สี่นะคะ ค่ะ มาที่ตัวที่สี่เลย แล้วก็โซ่หกไปที่ตัวที่ห้านะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ก็วนรอบงานเหมือนเดิมได้เลยนะคะ ค่ะ ถักวนรอบงานได้เลยค่ะ ถักวนแถวที่เจ็ดจนรอบงานแล้วนะคะ เสร็จแล้วถึงจุดเชื่อมต่อเราก็โซ่หกนะคะ เชื่อมกับจุดเริ่มต้นงาน เสร็จแล้วเลื่อนห่วงมาที่ช่องกลางนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่สามถักหลักที่สอง ขั้นกลางด้วยโซ่สองนะคะ ตามด้วยหลักที่สาม หลักที่สี่ ต่องานแถวที่แปดนะคะ โซ่สี่นะคะ X ลงที่กลางห่วง ลายนี้จะทั้งหมดสิบแถวนะคะ แล้วก็ขึ้นลายสับปะรด แถวที่ สิบสอง ค่ะ ลายสับปะรดจะขึ้นแถวที่สิบสองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายแบบนี้ ถึงแถวที่สิบเอ็ดนะคะ ค่ะ โซ่สี่นะคะ แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลาย คั่นด้วยโซ่สองค่ะ แล้วก็ตามด้วยหลักที่สาม หลักที่สี่ ต่อไปก็โซ่สี่นะคะ X ลงที่กลางห่วง แล้วก็โซ่สี่ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักค่ะ ที่หนึ่ง สอง ขั้นกลางด้วยโซ่สอง ตามด้วยหลักที่สาม หลักที่สี่ ไปตัวที่สี่นะคะ โซ่สี่ X ลงที่กลางห่วง โซ่สี่ แล้วก็ขึ้นตัวที่สี่ ขึ้นตัวขั้นลายมาปกตินะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สี่ X ลงที่กลางห่วง โซ่สี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลาย เนี่ยนะคะ ได้ลายแบบนี้ ถักวนรอบงานเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาขึ้นแถวที่เก้านะคะ ค่ะ ถักลายแบบนี้จนถึงแถวที่สิบเอ็ด พอแถวที่สิบสองเราจะเริ่มเปลี่ยนเป็นลายสับปะรดนะคะ ถักวนรอบงานได้เลยค่ะ